กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นหมาป่านะฮะโอ้โหเปิดมาก็เข้าเกมเลยเหรอเนี่ย หาห้องโคตรไวเลยนะผม อ่าโอเค เข้ามาแล้วนะฮะ ได้เป็นตาแรกแล้วกันนะผมจะเล่นสักสองตาแรกนะครับผม อ่ะเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับตาแรก ซึ่ง skin ที่ผมเอามาเล่นหมาป่านะก็จะเป็นเซต เซตนี้เลยครับผมเซตซองซี่นะฮะจะมี ทัตสึยะไนริเคลลี่แล้วก็แคโรลีนนะครับผม ตัววิ่ง ถือลูกซองแล้ววิ่งไวนะฮะ โอเค let's go boy โป้ง โอ้โหแล้วผมเผลอกดตั้งไอ้ว่าสองลูก เออชีวิตเลย สวยอะเพื่อน ให้หัวใจไปเลยทีนึง รักเลยอ่ะอย่างเงี้ย เนี่ยผมผมเพิ่งสุ่มได้นะเนี่ย ผมหมดไปประมาณ อ่าสองร้อยสองร้อยสามสิบหกเพชรนะครับผมสุ่ม ได้เลยอ่ะสองร้อยสามหกเพชร มันออกให้ผมเลยนะ ออกให้ผมเฉยเลยอ่ะชม โอเคผมก็จัดการไปตัวหนึ่งละ แต่อีกตัวหนึ่งนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน เฮ้ยอยู่กับผม ปึ๊บ สวยเพื่อน <laughs> โอเค let's go boy ตอนนี้ก็น่าชิลนะว่า ซึ่งผมจะไม่ตัดแล้วกันนะตรงนี้ ตัดสักหน่อยดีกว่า อันนี้ไม่ได้ตัดหรอกก็แค่ปิดไปเปลี่ยนไปในนู่นเนาะ ครับก็มาละ let's go boy อุ้ย ยืนนิ่งนะเนี่ยอย่างนี้ก็สวยเลยดิ โอ้โหมีตัวหลุดด้วยนะฮะ <laughs> มีตัวหลุดด้วย โหโคตรเกย์เลยอ่ะ แต่งตัวผู้ชายด้วยนะครับผมไม่เป็นไรผมให้หมดอ่ะ <laughs> แล้วผมให้หมดเลยนะ ทำไมเขายืนนิ่งเหรออีกตัวหนึ่งหลุดอีกตัวหนึ่งหลุด ทำไมเขาถึงยืนนิ่งเหรอ <laughs> ทำไมเขาถึงยืนนิ่งอ่ะ เขายืนนิ่งทำไมอ่ะ เขาเขาหลุดเหรอหรือว่าอะไรอ่ะหรือว่า ไม่เรียกกล่องน้ำอะไรหรือเปล่า ไม่เรียกกล่องน้ำหรือเปล่า ผมไม่ไม่เรียกกล่องน้ำนะอย่างเงี้ย อะไรอ่ะไมโครโฟน โอเคครับผม เชี่ยอะไรอ่ะ เอาละครับผมตอนนี้ก็ย้ายมาเกมต่อไปแล้วนะ เพราะว่าเขาเอากดออกนะ อ่า เหมือนจะมีคนเปิดไมค์ด้วยนะฮะ <laughs> ต้องขออภัยนะถ้ามีเสียงเขาหลุดรอดออกมานะผม โอเคผมผมจะพยายามลดเสียงเขานะ <laughs> ไอ้ผมจะไม่ปิดลำโพงนะ เพราะว่าผมอยากรู้ว่าเขาจะด่าผมไหมนะฮะ อุ้ย เจ็บนะเนี่ย ไปเล่น เออ <laughs> โอ้เจอตัวตึงครับผม เขียนไปเล่ ชาแล้ว ดูดิ ตึงนะเนี่ย อันนี้คือนานมากเลยนะครับผม ตั้งแต่ซีซั่นไหนก็ไม่รู้เนี่ย คือนานมากเลยตั้งแต่แดนชลาบับที่มันแบบ อ่าหมวดแดนชลาบาปอะ มันฮิตอะตอนนั้นอะคือแม่งเก่ามากเลยนะผม แม่งเก่ากึกเลยอะ ไหนนี่ก็ไอซีซั่นซากุระนะครับผม ว่าพอๆกันนะว่า น่าจะพอๆกัน อุ้ยไข่แม่ง โอ้ผมน่าจะกดปิดการแจ้งเตือนไปนะ ผมมาแป๊บนึงชม ครับตอนนี้ก็ตัดภาพละ ซึ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดนะ ผมไม่ได้อัดไว้เพื่อนเขาซ้ำศพ <laughs> ซ้ำศพทีมนู้นนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าซ้ำทำไมนะ น่าจะเดือดนะครับผมน่าจะเดือด เอาว่าช่างมันนะครับผม ถ้าโดนก็อย่าว่าผมแล้วกันนะ ถ้าโดนซ้ำคืนอะ แม่งไปซ้ำศพเขาเฉยเลย นั่นไงกูว่าแล้ว โป้ง โป้ง เฮ้ยมันกดวิ่งไม่ติด โอ้ชีวิตชม ยิงใครตายวะเนี่ยอือ โอ้ผมโดนระเบิดน้ำแข็งตุยโอ้โห ชีวิตชม ผมยังไม่ได้สักคิวเลยอะ เพื่อนแม่งก็ลาด แม่งลาดผมสองตัวแล้วอะประเด็นเหรอตอนแรกก็ลาดผมนะ ตาลูกซองอะไรน่ะนะ น่าเป็นผมคนเดียวนะที่เล่นลูกซองใหม่ไม่เป็น <laughs> มันเล่นยากนะผมว่าผมว่าผมว่ามันเล่นยากนะ <laughs> ผมตุยเลยผู้ชม เอามาดูกันครับว่าเขาจะเล่นได้ไหมป่ะ let's go โอเคผมโอ้โหอยากตึงอุ้ยต่อยต่อยด้วยต่อย แล้วพี่ไม่เอาปืนอะพี่ โหตึงได้เนี่ยชม ตึงอย่างนี้เราต้องมีรางวัลให้นะ นี่พี่ พี่ตึงเหรอ มีหัวเราะใส่ผมด้วยเหรอ โอ้โห โอ้ยเชี่ยกูโดน ขออภัยในคำหยาบนะฮะ แล้วผมตุย แล้วผมตุยโอ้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 ยชิบหาย แล้วผมหลบทันไงโอ้โห แล้วตุยแล้วเพื่อนผม โอ้ อุ๊อะฮะ ฮะ มันยิงผมได้ไงวะไอตัวเหย็นไปเล่เนี่ย โห สุดยอด นะครับชม ตอนนี้ผมก็เหลือคนเดียวอีกแล้ว โป้ง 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 แล้วกู แล้วกูตาย <laughs> เอ้อชีวิตชม คือผมแม่งเล่นกากมากเลยเว้ยตอนอัดคลิปอะ ตอนอัดคลิปกูเล่นโคตรกากเลยผู้ชม ผมเล่นกากมากเลยตอนอัดคลิปแหละผมผมไม่อัดแล้วแม่งเล่นดีนะเว้ย มันแหลกอะผู้ชม เอาว่าคือผมเล่นกากนั่นแหละ ผมจะไม่อ้างละ เราได้เครื่องใหม่ก่อนนะที่มันแรงกว่านี้นะเวลาอัดคลิปมันจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบแหลกอะไรเงี้ยนะฮะ มาผมจะไปช่วยเพื่อนนะฮะ เฮ้ย โอเค มีตัวอ้อมหลังผมนะ แล้วผมออกไง แล้วผมออกไง เออ อุ้ย เกือบตายชม สวยโดนโดนแมงแมงบีนะฮะ <laughs> แมงบีโอเคชม ผมให้หัวใจเขานะ ให้หัวใจผม เพื่อนเราตึงนะเนี่ยทำไปเล่น <coughs> ตึงจัดเลยเพื่อนโอ้โห อุ้ยนั่นไงของผมมึงบอกว่าตึง ไอ้เชี่ยแล้วกูยิงไม่โดนชิบหาย เออแล้วไม่ตาย แล้วทำไมมันไม่ตายวะ ไอ้เชี่ย ทำไมเขาไม่ตายอ่ะชม โอเคครับก็ไว้ประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะฮะ ใครเชิญมาวะ อ๋อ อุ้ยไม่เล่นพี่ ไม่เล่น ผมไม่เล่นครับชม ผมไปแล้วเจอกัน จุ๊บจุ๊บ ผม ครับก็ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ Let's go boy.